ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ หวยลาวนะคะหวยลาวพัฒนางวดวันพุธนะคะ วันที่สิบสี่นะคะงวดนี้แอดได้ลงสูตร เพิ่มมาสูตรใหม่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะเผื่อใครเอาไปเป็นแนวทางนะ เพราะว่าก็เข้างวดก่อนก็เข้านะคะ ก็พูดให้ฟังอยู่นะคะ ไม่ได้ลงเนาะอ่ะงวดนี้ต้องเอาลงซะแล้วนะคะแอดก็ลงสูตรเดิมแล้วก็สูตรใหม่ด้วยนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ช่องลาวห้าห้า channel นะคะท่านผู้ชมค่ะ พัฒนานะคะ งวดวันพุธนะคะ วันที่สิบสี่ เอ่อ เดือนสิบสองหกห้านะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ที่แอดเคยลงไปนะคะแอดจะลงสูตรเดิมแล้วก็สูตรใหม่เนาะ สูตรใหม่ก็เข้าดีอยู่นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ ไม่ได้ลงแล้วก็งวดก่อน น่าเสียดายมาก น่าเสียดายจริงๆนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะหนึ่งนะคะ แล้วก็สามระวังนะคะศูนย์ เอ่อศูนย์ หนึ่งมาสามตัวสาม หนึ่งศูนย์นะคะท่านผู้ชม ลุ้นกันนะคะว่าตัวเลข ภายในวงจรของสูตร ใหม่นี้นะคะว่า จะเข้าไหมนะคะ อ่ะ สูตรนี้นะคะถ้าใครชอบเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามสามนะคะ หนึ่งหนึ่งและสามสามนะคะสูตรนี้เบิ้ลนะคะ อ่ะเราจะมาจับชุดกันนะคะก็จะมี อ่า หลักนะคะหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ อันนี้จับตามหลักเลยนะคะ อ่ะ แล้ว คือตัวเลขไปไหนไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม อ่ะอันนี้ตามสูตรเลยตามสูตรเลยนะคะมีแค่นี้ เอ่ออย่างอื่นไม่อยากจับเลยนะคะท่านผู้ชมคะอย่างเก้าสาม สามแปด แปดศูนย์ วงนอกนะคะ อืม ค่ะตัวเลขชุดมีแค่นี้นะคะ ก็ให้ระวังเบิ้ลแค่นั้นนะคะก็มีหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามสามนะคะ อ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่อ่ะลุ้นกันลุ้นกันอย่าเพิ่ง อ่าเป็นแนวทางก็ได้นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหม นี่คือเลขเด่นห้าตัวนะคะที่ยกลงมานะคะ หวยลาว อ่ะลุ้นกันว่าจะเข้าไหม นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่แอดไม่ได้ลง แอดไม่ได้ลงสูตรใหม่แอดกี่งวดแล้วคะท่านผู้ชมหลายงวดแล้วเนาะ แอดไม่ได้ลง เน้นลงแต่ของคุณยายนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ก็เอามาให้ดูนะคะตัวเลขเด่นนะคะน่าจะมานะคะ อ่ะ ก็ ทั้งหมดเลยนะคะ อ่าแต่เด่นสุด นะคะหนึ่งเนาะ อ่ะลุ้นกัน อันนี้เป็นเลขเบิ้ลนะคะหนึ่งหนึ่งสามสามนะคะหนึ่งหนึ่งสามสาม นะคะเบิ้ล ผลที่ผ่านมานะคะเก้าสามศูนย์สอง เก้าสองนะคะ ชุดสามตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรนี้ก็จะสามหนึ่งศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งแปด อ่ะแบบนี้นะคะแปดหนึ่งเก้าแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็ อ่ะ ไปเป็นแนวทางดูนะคะเปรียบเทียบหลายๆท่านหลายๆเซียนนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนะคะบุญดวงวาสนาของเราเองนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ของแอดรีนะคะเคยลงอยู่นะคะ เคยลงอยู่ ก็ไปวิเคราะห์ดูนะคะ แอดเอามาลงสองสูตรนะคะเพราะว่า สูตรนี้ตัวเลขก็จะน้อยนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมคะขอบพระคุณมากค่ะ